เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนฮะ ตอนนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Moonlighter กันใน part ที่ สิบสอง กันแล้ว โอเค ใน part นี้เนี่ย ตอนแรกผมว่าจะจบที่ part นี้ใช่ไหม part สิบสอง แต่ที่เท่าที่ผมดูคือตอนนี้เรายังเปิด dungeon สามไม่หมดเลย ก็น่าจะอีกหลาย part อยู่แหละ โอเค แล้ว part นี้ผมว่าจะไปหา quest ต่อใช่ไหม quest ท่อแป๊บ ห้าอัน ตอนนี้เรามีอยู่อันหนึ่ง โอเค ก็ไปลงต่อกันแล้วกันนะ โอเคมาละ หวังว่ามันคงไม่หายากเหมือนไอ้ Desert Stone นะ นี่นี่ผมเจอเสาอันนี้อีกแล้ว ไอ้เสา เนี่ยเสาอันเนี้ย ตอนแรกมันกด use ได้ แต่ตอนนี้มันกด use ไม่ได้ละ มันคือเสาอะไรวะน่ะ เจอทุกดันเลยไม่เห็นมีอะไรทำได้เลย เอาเจอห้องบอสเร็วจังวะเฮ้ย เอาแล้ว เอาผมก็เข้ามาเลย โถ่เอ้ย เย้ย โอ๊ย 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 เฮ้ยเรามีโล่จริงๆด้วยนะเนี่ย โล่มันมาจากไหนวะ เพราะเราอัพชุดเหรอ ไม่ มันก็เราก็อัพมาตั้งนานแล้วนี่ แต่คือทำไมมันเพิ่งโผล่มา What is that เอ้ยเจอศพ ศพของอันนี้ ดาบโล่ขั้นเสา เอ้ยขั้นสามปะเฮ้ยดาบโล่ขั้นสามเอ้ยดาบโล่เป็นพิษเนี่ยว่ะ Venom Short Sword อืม เอามาเปลี่ยนใช้แทนไอ้นี่แล้วกัน เออ เฮ้ย เราก็ไม่ค่อยได้ใช้ดาบโล่เลยนี่ตั้งแต่ตอน เฮ้ย ก็แรงอยู่นะ มันเร็วอ่ะไอ้ดาบเนี้ย โอ๊ย เราก็ไม่ได้ใช้ดาบโล่ตั้งแต่ตอน part แรกๆเลยนะ ส่วนใหญ่เราใช้หอก เออว่ะหอก หอกเราหายไปไหนแล้ววะ อ๋อ อยู่ในกล่องนั่นแหละ น่าจะไม่ เฮ้ย เดี๋ยว เราไม่เจออันนี้เลยนี่หว่า อันนี้คือ หมดห้องแล้ว หมดห้องแล้วยังไม่เจอไอ้ท่อแป๊บเลยอะแล้วมันจะหายากกว่าตอนไอ้ Desert Stone ไม่ได้นะเว้ย งั้นเดี๋ยวลองไปดูชั้นสองก่อนว่ามันมีหรือเปล่า โอ้วิโอ้ยไหนชั้นสองมีท่อแป๊บหรือเปล่า ไม่มี ไอ้ท่อแป๊บมันจะไม่มีเลยเหรอ พรุ่งนี้เราก็ต้องไปลงดันสองแล้วนะ เฮ้ย โอ้ย อืม มันไม่มีกล่องเลยอ่ะ อุ้ย ตาย จะตาย จะตาย เอ้ย อันนี้มีรูให้ลง เออ เฮ้ย อันนี้เป็น challenge นี่หว่า จะรอดเปล่าวะ รอดแหละ มันต้องลองดู อืม เรียบร้อย หมดเกลี้ยง โห ของตกเต็มพื้นเลยอะ อะไรวะเนี่ย นี่ไงท่อแป๊บห้าอันพอดี เยี่ยม โอเค ได้ท่อแป๊บมาละ ท่อแป๊บมัน drop ขั้นสุดท้ายเหรอ เฮ้ย เพิ่งรู้นะเนี่ย เดี๋ยวส่งกลับบ้านเลยแล้วกัน มันเป็นของแตกง่าย อันนี้ นี่ไงเอวอลเลน amulet อืม อันนี้เหมือนจะเป็น artifact ที่เกี่ยวกับตัวอะไรสักอย่างที่มันเป็น อันนี้คือในคลิปผมว่ามันยังไม่น่าออกมา แต่คือมันจะเป็นตัวที่ถ้าเราอยู่ใน dungeon นานเกินไปแล้วมันจะโผล่มา ถ้าที่ผมจำได้ว่าในคลิปเรายังไม่เคยเห็นมันออกมาเลยนี่นะ โอเค ไม่เป็นไร โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกัน ขาย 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 โอเค แล้วก็ขึ้นไปข้างบนกัน เราได้ท่อแป๊บมาครบ ห้าอัน ที่จริงเราก็กลับเลยก็ได้นี่ เดี๋ยวขอหาของดีๆไปขายกัน จะเอาให้ถึงล้านให้ได้ ตอนนี้ตังเกือบล้านแล้วเนี่ย เกือบล้านในวันเดียว นี่ไง นี่เห็นด้านซ้ายล่างไหมคุณผู้ชม คือตอนเนี้ยเออซ้ายล่างเนี่ย ถ้าเราอยู่นานเกินไปเราจะ มันจะโผล่มาไอตัวเนี่ย Warren Amulet แต่คือผมก็ไม่รู้ถ้าใส่อันนี้ไปจะเป็นยังไงบ้าง ไหนลองใส่ดูดิ มันจะทำ damage กับมันได้เปล่า ผมว่าจะลองดูสักหน่อย คือไอตัววาเลนนี่เราจะ นี่ไงมันมาแล้ว มาแล้ว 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 มันจะมาแล้ว อะไรวะเนี่ย ให้ลุ้นนะเนี่ย มายัง แล้วเจอห้องปิดอีก โอ้ย ผมไม่แน่ใจว่าถ้าใส่ artifact นี่ไงมันมาแล้ว แต่คือผมก็จำได้ว่า เอ้ย ตีไม่ได้จริงด้วย กลับกลับกลับ คือไอตัวเนี้ยถ้า ถ้าเราโดนมันตีอ่ะ เราจะตายภายในครั้งเดียวเลยเว้ย มันตัวที่โคตรโกงไอตัวเนี้ย โกงมากตัวนี้ แล้วเราตีมันไม่ได้ด้วย น่าจะเป็นตัวไล่ออกจาก dungeon แหละ เออ มันก็มีงี้ด้วยเว้ย อยู่นานไปก็ไม่ได้ งั้นเดี๋ยวเรากลับไป กลับไปหาของขายก่อน เฮ้ย แต่เดี๋ยวเราไปอันนี้กันดีกว่า เราไปหาลุงเอ็ดวาร์ด โอเค ฮะ เดี๋ยวนะ สามวันเลยเหรอ อ๋อ อีกตั้งสามวันกว่าเราจะซื้อของลุงเขาได้ เอ้ย กว่าเราจะลงทุนกับลุงเขาได้ ผมมีตั้งแปดแสนเลยนะเว้ย เกือบล้านแล้วอ่ะ นี่ไงผู้ช่วย โอเค แล้วก็เอา อันนี้ผมไม่รู้ทำอะไรได้เหมือนกัน แต่ผมจำได้ว่าเราเคยได้มารอบหนึ่งแล้วนี่ แต่ก็เก็บอยู่ในกล่องนั่นแหละ เอาไปขายดีป่าวะ มีตั้งสองอันเนี่ย เอาหายไปไหนวะ ผมจำได้ว่าเราเคยมีอยู่อันหนึ่งแล้วมันหายไปแล้วอ่ะ เออ ช่างมาแล้วกันไหนๆก็ได้มาอีกอันหนึ่งละ โอเค ท่อแป๊บเตรียมส่งงาน แล้วก็เอาของพวกนี้มาขายเรียบร้อย แล้วก็เปิดร้าน เตรียมส่งงานได้ โอเค อันนี้ เอ้ย เดี๋ยว อันนี้ของอันนี้นี่หว่า ของ Fruit Torrent แล้วอันนี้ท่อแป๊บเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยส่ง สองพันก็ถูกไปอีก โอ้ย โอ้เอาธนูนี่ขายเลยแล้วกัน ธนูติดสถานะ หนึ่งบาท ประมาณห้าพัน หกพันเลยกะ หกพันเลยก็ได้ อืมฮึหกพันแพงไป อันนี้ก็ลดราคาเป็น สี่พัน โอเค โอเค สี่พันพอได้ อันนั้นสองหมื่น เอาว่ะ เฮ้ย quest แล้วมีโจรด้วย Speed Powder อะ Speed Powder อีกห้า โอเคได้ ยังไงเราก็ต้องไปลงเอา Speed Powder อีกละ เอ้ยของหมดร้านแล้วนี่หว่า งั้นก็ปิดร้านแล้วกัน มีโจรหนึ่งคนไอเด็กนั่นจริงด้วย แล้วก็เฮ้ย วันนี้ได้สี่แสน สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย Fruit Torrent ได้ไปสองหมื่นสี่ โอเค ขึ้นล้านแล้ว เฮ้ย ล้านสาม หนึ่งล้านสาม หนึ่งล้านสามแสน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบเก้า โห โคตรรวย โอเค เดี๋ยวซื้อยาเตรียมไว้ก่อนแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละ ซื้อยาไว้สัก อ่า เรามีวัตถุดิบทำนี่นะ สักสิบเอ็ดอัน ทำไมต้องสิบเอ็ดวะ ไม่รู้ดิ โอเค แล้วก็ลงไปหา วันนี้ต้องส่ง ตอนเช้าต้องส่งท่อแป๊บ แล้วก็ลงไปหา speed powder สิบอัน ด้วยสอง quest โอเค speed powder drop จากชั้นสามใช่ปะอืมอย่างนี้แหละที่ชอบ โอ้โห มาทีคือปาดหมดอะเกลี้ยงห้อง เฮ้ย เจอศพอีกแล้ว เฮ้ย อันนี้ดาบใหญ่วะเฮ้ย เฮ้ย ใช้ได้อยู่ ยังไงก็ดีที่มันไม่ใช่ธนูอีกรอบ อันนี้เป็นดาบใหญ่ขั้นสองใช่ไหม ส่วนใหญ่ของ drop มันจะมีแต่ขั้นสองเนาะ ชั้นสอง ชั้นสองก็น่าจะมีแหละมั้ง อาจจะมี อันนี้ skip เลยแล้วกัน เฮ้ย เจอศพอีกแล้ว ทำไมวันนี้เจอศพเยอะจังวะ เราเจอสามตัว อันนี้หมัด หมัดเหล็ก หมัดเหล็กนี่ขั้นสอง เอาห้องบอสเร็วจังวะเฮ้ย ฆ่าบอสรอก่อนเลยก็ได้ โคตรสุด ฆ่าบอสรอ รอไปตีตัวอื่น เรียบร้อย เฮ้ย นั่นกล่องทองเหรอวะ เฮ้ย กล่องทอง กล่องทองมี speed powder ไหม ไม่มีนี่หว่า เออว่ะ แล้วเราจะไปเอา speed powder จากไหนอะ reset เอ้ย นี่ไง speed powder เจอละ โอเค เจอ speed powder แล้วหนึ่งอัน เฮ้ย เจอศพอีกแล้ว วันนี้เจอศพมาสี่อันแล้วว่าถ้ารวม dungeon แรกด้วยที่ลงไปอ่ะ เจอศพมาสี่ศพแล้ว ไหนวันนี้จะได้อะไร ธนู เยี่ยม คลาสสิก โอเค กล่องทองน่าจะมี speed powder ให้สักอันสองอัน เพราะตอนนี้เราขาดอีก นี่ไง speed powder อันหนึ่ง เราขาด speed powder อีกห้าอัน เฮ้ย เจอศพอีกแล้ว อันนี้ศพที่ห้าแล้วปะ อันนี้ Broken Spear เหรอ น่าจะใช่นะ Broken Rapier Spear อะไรวะ Broken Rapier เอาไว้ เอาไว้ขายปะ น่าจะขายนะ เพราะผมก็ไม่เห็นว่าลุงเขาจะซ่อมไออาวุธอะไรพวกนี้ได้ เออว่ะ เราไม่เคยใช้อะไรพวก rapier พวกอะไรพวกนี้เลยนี่หว่า มันมีอาวุธตั้งหลายอย่างนะไอเกมเนี้ย แต่คือส่วนใหญ่มันจะกลายเป็นซากหมดแล้วไง เออ อืม อันนี้นี่ไง โอเค อันนี้น่าจะครบแล้วแหละ เรามีของคูณ และอันนี้ด้วย แต่ของคุณมันก็แพงอยู่นะ เดี๋ยวไปค่อยเอาไปเข้าของคุณตอนห้องบอสแล้วกัน ถึงละ โอเค ได้เวลาตีบอสใหญ่ เดี๋ยวฮิวเลือดให้ก่อน เรียบร้อย เอ้ย อันนี้ artifact artifact มันน่าจะมีทุกชั้นมาทุกชั้นห้าไอ้ชั้นสาม ชั้นห้าเลยเหรอวะ เยอะไปเปล่า ทุกชั้นสามมันนะก็น่าจะมี artifact ให้สักกล่องมั้ง อันนี้ artifact อะไรเอ่ย artifact phoenix เฮ้ย อันนี้ของดี เวลาเราตายแล้วมันจะคืนชีพให้หนึ่งครั้งว่ะ เฮ้ย อันนี้ของดีเลย แล้วก็ได้ speed powder มาอีกอันหนึ่ง โอเค ได้ speed powder มาครบ ตอนนี้ quest เราน่าจะเสร็จหมดแล้ว เหลือแค่ส่ง เยี่ยม ได้ phoenix amulet มาด้วย ถือว่าใช้ได้นะวันนี้ เงียบ โอเค อีกสามวันจะสามารถลงทุนกับลุงเขาได้ใช่ไหม อีกสองวัน โอเค งั้นเราไปเปิดร้านส่งของก่อนแล้วกัน เออ แต่ของของวันนี้เราขายน้อยมากเลย เราขายน้อยมาตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้วป่ะ เออ เพราะเราไม่ค่อยได้ไปลงดันเท่าไหร่ คือเราไปทำแต่ quest ไง แล้วคือของ quest มันก็ มันก็ อ่า เปลืองอะ เปลืองช่อง เฮ้ย ลุง quest ว่ะ อันนี้ Resistant Grass เพิ่งขายไปเมื่อวานเอง ก็ได้เนาะ โอเค ผู้ช่วย ผู้ช่วยไปไหน เฮ้ย ผู้ช่วย ผู้ช่วยไม่อยู่หลังร้าน แล้วคือ มันขโมยอยู่หน้าร้าน ผู้ช่วยมาไม่ทัน โอ้ย ต้องจับเอง สาม เออ ที่จริงเราเอายามาขายก็ได้นี่หว่า เราขายได้ทุกอย่างเลยนี่นะ แต่ก็ปิดร้านแล้วกัน โอเค วันนี้สามสิบเจ็ดคนโจรหนึ่ง เกือบโดนขโมยแล้วไหมล่ะ ผู้ช่วยไปอยู่ทำไมหลังร้านวะ เฮ้ย ได้มาสองหมื่นสี่ ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ได้อยู่ เราไม่มี quest ให้ทำแล้วใช่ปะ งั้นเดี๋ยวผมว่าจะไปลง dungeon สุดท้ายเลยแล้วกันเนาะ เอาว่ะ ซื้อยาไปลุยด่านสาม ยาใหญ่ยังใช้ไม่ได้ งั้นก็ เอ้ยเดี๋ยว อันนี้ดิ ยาเพิ่มอีกสัก ห้าอัน โอเค ยาห้าอันเรียบร้อย ป่ะ ได้เวลาไปตีบอสกันแล้ว เอ้ย อันนี้มีของด้วย เฮ้ย อันนี้ artifact อีกแล้ว เอาวะ มาลองเล่น artifact กันก่อนดีกว่า เฮ้ยมันก็ง่ายเหมือนกันนะเฮ้ย เออ มันก็ง่ายเหมือนกันนะผมก็ว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้น Hold to open อันนี้ Artifact Emergency Heal Amulet โอ้กดผิด หายไปเนี่ยอ๋อไม่หาย โอเค อ๋อ เฮ้ย ก็ดีนะอันนี้ มันดีหมดเลยอ่ะ คือไอ้พวก Emergency นี่คือมันดีหมดเลย เวลาเลือดเราเหลือต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเพิ่ม อ่า ผลของยาฮิลขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เราได้ artifact หมดแล้วนี่หว่า อ๋อ พวก artifact นี่ขายไม่ได้นี่หว่า not for sale เออ เพิ่งเห็น tag เฮ้ย อันนี้อาวุธขั้นสามปะไอ้ขั้นสี่ขั้นสุดท้าย ขายได้สองแสนขึ้นเลยอ่ะ เฮ้ย แพงเหมือนกันนะเนี่ย Vulcan Big Sword เออ เอ้ย ตอนนี้เราได้ อ่า amulet ครบทุกอันแล้ว โอ้ ครบหมดทุกอัน ได้ phoenix มาเพิ่มด้วย เยี่ยม โอ้ ยาฮิวเพิ่ม ขอบใจ เนี่ย เสาอันนี้อีกแล้วอ่ะ คือเสาอันนี้มันทำอะไรได้อ่ะ เนี่ยเราไม่เคยใช้เสา หรือว่ามันใช้กับไอตัวนั้นวะ ไอตัวใหญ่ๆอ่ะ ไอตัว ตัว Vulcan ปะอ๋อ มันมี artifact ของไอพวก Golem Knight ด้วยดีหว่า อ๋อ artifact มันยังไม่หมด มันมี artifact ประจำด่านด้วย มี artifact อีกสองอัน แต่เราได้อันนี้มาครบเลย แต่อันนี้เราได้มาแค่อันเดียวเองนี่หว่า เหลือ artifact แค่สี่อันมั้งที่เรายังไม่รู้ อ๋อนี่ artifact เรามี อ๋อ วาเดเรนเหรอ มันชื่อว่าตัวไอตัวนั้นมันชื่อว่าวาเดเรนเหรอวะ ใช่ ไอตัวนั้นน่าจะชื่อวาเดเรนแหละ ตัววาเดเรน ไอเสานั้นมันใช้สำหรับปราบวาเดเรนหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ อันนี้ผมแค่เดานะ โอเค ด่านสอง ยังชิวๆอยู่ เรา เอ้ย ไข่ เอาไข่ไอตัวนี้เหรอ เฮ้ย เราไม่ได้เห็นไข่มานานแล้วเนี่ย ไข่ monster เราไม่ได้เห็น อ่า ไอไข่ของพวก monster อะไรพวกนี้มานานแล้วนะ ก็หลาย หลาย part อยู่นะที่ไม่ได้เห็นมันอะอันนี้ไข่ตัวตลกใช่ปะ Barret Puppet Egg เออว่าเรา เราเพิ่งรับ quest อันนี้มาใช่ไหม เออ นี่ไง เราเพิ่งรับ quest Resistance Gas Resistance Grass เออ แต่ไม่เป็นไรวันนี้เราตี เราตีบอสให้จบก่อนแล้วกัน บอสด่านสาม บอส Desert Dungeon โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย bug อีกแล้วเหรอวะ โอ้ bug เยอะจังเลยไว้เกมนี้ เรียบร้อย เสร็จไปอีกชั้น ได้เวลาไปบอสชั้นสุดท้าย แต่เราเปิดประตูได้นี่หว่า เออ ผมก็ลืมประตูไปเลย เราก็เปิดประตูไอประตูมิติได้อะเวลากลับไปแล้วสามารถกลับมาอีกได้ เออ แล้วเราเอายามาเยอะทำไมวะ เออ ช่างมันเถอะ โอเค แค่นี้ก่อนนะ โอเค แค่นี้ก่อน ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ มันบั๊กอีกแล้ว ไอ้ตัวห้อง มันไม่ได้บั๊กอะคือมันสุ่มเกิดอะแปลกๆอะไอ้ตัวห้องนี้มัน ไอ้ตรงนี้อีกแล้ว เนี่ย อะไรวะ แปลกๆ เฮ้ย แล้วข้างบน ข้างบนห้องบอสละ ดูโคตรยิ่งใหญ่ เดี๋ยวไปทางซ้ายก่อนแล้วกัน อันนี้ข้อมูล ไม่มีอะไร งั้นเดี๋ยวผมสร้างประตู อุ้ย สองหมื่นสี่เลยเหรอ ไม่เป็นไร ใช้ใช้ไปเถอะ ตังค์เราเยอะ เกือบสองล้านแล้วตังค์บ้านเรา ไอ้ตังค์ตอนนี้เราอะเกือบสองล้านเลยเลย กลับบ้านก่อน ชั้นสาม โอเค ประตูสร้างเรียบร้อย เราซื้อยาขั้นสามเลยดิ เอ้ยขั้นสี่เลยดีไหม น่าสนนะ เราซื้อยาขั้นสี่เลยดีกว่า เอาไปสู้กับบอส เพราะยามันใช้ได้แค่เซตเดียว พรุ่งนี้ถึงจะลงทุนได้ ให้ลงทุนสักล้านหนึ่งไหม น่าสน เอ้ย เราลืมมาดูนี้เลย ดูเฟอร์นิเจอร์ อันนี้เพิ่มคน สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ซื้อๆก็ได้ สองพัน อันนี้เพิ่ม เพิ่มวิ่งเร็ว อันนี้ลด ลดโจรว่ะ ก็น่าสนนะ อันนี้ลดโจร อันนี้เพิ่ม อ๋อ อันนี้เพิ่มเวลารับ quest อันนี้เพิ่มคน ซื้อซื้อไปเถอะ อันนี้เพิ่มวิ่งเร็ว โอเค ซื้อหมดเลยแล้วกัน ตังค์เลยเยอะอยู่ดี โอเค ขายหมด ไอ้ซื้อหมดแล้ว โอ้ อันนี้ซื้อยาเตรียมไว้เลยดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวของเราเต็มนี่ ใช่ โอเค เดี๋ยว เออ มันมีร้านหนึ่งเนี่ย ร้านเนี้ย ร้านหาของ ซึ่งผมไม่ค่อยจะมาซื้อกับเขาเลย คือเราซื้อแล้วขายต่อ มันก็ อันนี้คือเป็นไอเทมที่เราเคยหาแล้วเวลาเราหาไม่เจอปะ เราหาไอ้พวกอย่างเช่น Desert Stone เนี่ย ถ้าเราหาไม่ทันเราออกมาจาก dungeon แล้วก็มาหาก็ได้ มันก็เหมือนกับ อ่า คู่แข่งทางการค้าเนาะ งั้นก็ขายพวกนี้ก่อนแล้วกัน เปิดร้าน ส่ง quest ต่อ Speed Powder เรียบร้อยหนึ่งคน Fertilizer อะ ได้แหละหมื่นหนึ่ง อีกกี่วันนะ Fertilizer อุ้ยเดือนนี้ quest เราเต็มเลยเว้ย อ๋อต่อจากลุงอันนี้เลย เฮ้ยอันนี้คือลุงเพื่อนเพื่อนปลูกของเราปะ เอาลุงมาทดสอบ quest เหรอลุง เรียบร้อยของหมดร้านแล้วก็ปิดร้านได้ เจีย โอเค วันนี้ได้แปดแสนสองหมื่น สี่พันหกร้อยสี่สิบบาท แล้วตอนนี้ตังรวมๆทั้งหมดของเรามีอยู่สองล้านกว่า สองล้านสองแสนสองเอ้ยสองล้านสองแสนแปดหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม โคตรเยอะเลยว่ะ เฮ้ย มันเยอะเกินไปหรือเปล่า เราทำยาใหม่ได้แล้วนี่หว่า เอาไปสักห้าอัน เพราะเราใส่สูงสุดได้แค่ห้า ถึงมันจะเปลืองตังไปหน่อยก็เถอะ แล้วก็ยัดเรียบร้อย โอเคมา ถึงเวลาไปสู้บอสสุดท้ายกันแล้ว เรามี anti amulet ใช่ไหม anti fire amulet แล้วก็ emergency attack เอาวะ ที่จริงผมอยากใส่ไอตัว emergency heal อะแต่คือมันเสี่ยงอะ เวลา เอช พี เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็มันก็น่าใส่แต่ไม่ทันละ โอเคทุกอย่างพร้อม ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประตูวาร์ปหาย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย what อ๋อ งูเหรอ อุ้ย เฮ้ย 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 เดี๋ยวก่อน โอเค ครั้งนี้เสียงไม่บัก เอ้า มาอย่างนี้ก็เสร็จดิ เฮ้ย โอเค ตะกี้เสียงบักไปแป๊บนึง แต่ก็ได้อยู่ อุ้ย เฮ้ย อุ้ย แรง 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 เอ้า หมุนอย่างนี้ก็เสร็จดิ เฮ้ย เอาหายไปแล้วหางหนึ่ง อีกหางก็หายไปแล้ว ฮิวสามเก้า เอ้ยหกเก้า nice เอาเรียบร้อยดิ เอา easy นี่หว่า เอาก็นึกว่าจะยาก เราก็อุตส่าห์เตรียมของมาซะเยอะเลย โอ้โห ง่ายเกิน อะไรเนี่ย เราง่าย เอ้ยมันง่ายไปหรือว่าเราโหดเกินวะ ได้กุญแจดันสี่มาแล้ว กล่องปลดล็อก เรียบร้อย ได้คอมาหนึ่งอัน High Levitation Core โอ้ ไอ้ไอ้ตรงกลางนี่เหมือนสระว่ายน้ำเลย เฮ้ย ก็นึกว่าจะเก่ง โถ่เอ้ย ใช้ยาไปแค่สองขวดเอง อุ้ย เล่มหนึ่ง เล่มสอง เล่มสาม ไฮคอ อันนี้อะไรอ่ะ อะ นินจา What อะไรวะเนี่ย ไอ้นาจา อ๋อ นาจา นาจานี่มันคล้ายๆกับงูปะ นาจา amulet ว่ะ เออว่ามันเป็นงูจริงด้วย Anti-Fire amulet กับนาจา amulet อันนี้จะเพิ่มเลือดให้กับผู้ใช้ แต่ว่าจะลด damage ของผู้ใช้ไปบ้าง สำหรับบางการโจมตี ก็ดีนะ แต่คือแค่นี้เหรอ อุตส่าห์เตรียมของมาซะเยอะ โอ้ย ทำไมมันง่ายจังวะช่วงหลังๆเนี่ย ช่วงแรกๆนี่คือ โอ้โห ลากเลือดกว่าจะฆ่าตายตัวนึง เรียบร้อยได้ อานาจาไฟ amulet เออฮะ <laughs> ทำไมทุกครั้งที่ออกจาก dungeon มันต้องมี bug เกิดขึ้นเลยวะ อะไรวะเนี่ย เรียบร้อย กุญแจอันที่สาม เหลือแค่กุญแจอันเดียวแล้วก็เปิด dungeon กลางได้ละ เยี่ยม ไหนลุงมีอะไรจะพูดกับผมหรือเปล่า อ๋อ เธอจัดการ guardian ได้อีกตัวหนึ่งแล้วสินะ และดูเหมือนว่าเธอจะได้กุญแจมาเปิดประตูที่ห้าแล้ว นี่เธอไม่ฟังที่ฉันพูดเลยหรือไงเนี่ย จะเป็นยังไงถ้าเธอไม่กลับมาล่ะครั้งหน้าน่ะ ฉันจะบอกคนอื่นว่าฉันก็บอกเขาไปแล้วนะ แต่เขาไม่ยอมเชื่อฉันน่ะ แค่ แค่ภูมิใจกับสิ่งที่มีอยู่เธอวิว เธอน่ะก็มีร้านที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะ โอ้ฉันก็ดูออกนะเนี่ยว่าเธอเติบโตไปมากขนาดไหน ดูจาก shop นั่นสิ และเธอยังสามารถจ้างผู้ช่วยเพื่อมาช่วยดูแลร้านของเธอได้ด้วยนะนี่ แล้วตอนนี้เมืองเราก็อนุญาตให้เธอเข้าไปที่ Tech Dungeon ได้แล้วนะ ฉันควรจะเตือนเธอว่าอย่าเข้าไป แต่ทำไมเล่าอย่างกับเธอจะฟังฉันน่ะ ฉันจะไปตามทางของฉันแล้ว ไม่มีอะไรที่เธอต้องการจากชายแก่คนนี้แล้วแหละ เอ้ยแต่ลุงลุงเพิ่งเอา เพิ่งให้ quest ผมมาทำเองไม่เหรอ อะไรเนี่ยลุง ลุงเพิ่งให้ quest ผมทำเองนะ โอเค เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง dungeon แต่ก่อนปิดคลิปผมขอ ลงทุนสัก อันนี้เท่าไหร่นั้นหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน แสนไม่พอล้านไปเลย ล้านสอง โอเค จัดไป ไม่มีตังค์เอาไม่รู้จะเอาตังค์ไปทำอะไรอยู่แล้ว จ่ายมันเลยแล้วกัน โอเค ผมลงทุนไปประมาณล้านสอง หวังว่ามันคงจะได้ขึ้นมานะ ไม่ก็หายไปเลย โอเค ตอนนี้เราก็จัดการบอสด่านสาม Dungeon Desert ไปแล้ว ต่อไปจะเป็น Tech Dungeon งั้นก็ผมขอตัด part แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เจอกัน part ต่อไปของ Moonlighter ใน Tech Dungeon part ที่ สิบสาม กันแล้ว งั้นก็เจอกันจ้า บ๊ายบาย